รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก สนุกสนานตื่นเต้น จากบทประพันธ์ของกวีวัธน์ กฤตปภาณ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มพอขอรอกับผู้โดยสารสาวสวย ทั้งคู่เหมือนขมิ้นกับปูน พบกันทีไรต้องเหมือนมวยคู่เอก และทั้งคู่ต้องมาประสบชะตากรรมร่วมกัน ในขสมก.รอรัก
เอาเป็นไงล่ะสำลักควันเลย ผมบอกแล้วไงว่าให้ระวังก็ไม่ยอมเชื่อ แล้วแบบนี้จะนอนยังไงอ่ะมุ้งเป็นรูโหว่ขนาดเนี้ยยุงบินเข้ามาได้บินเล่นเป็นฝูงแน่ๆเลยแบบเนี้ย
ก็ใครจะไปรู้เล่า
ผมก็เตือนคุณแล้วนะแล้วแบบนี้จะนอนกันยังไงเนี่ย โอ้ยจะทำไงดีนะ
เอาแบบนี้ได้ไหมคุณ รัดเอาไว้แบบเนี้ย
ก็ได้ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเอาล่ะ ตอนนี้คุณดับตะเกียงได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ้าดับแล้วจะมองเห็นอย่างนั้นเหรอ
นี่คุณแล้วถ้าไม่ดับตะเกียง แล้วไฟก็ไหม้มุ้งอีกหรอ
ก็ฉันยังไม่ได้นอนแล้วฉันจะต้องนอนตรงไหนล่ะแล้วคุณล่ะ นี่คุณอย่าลืมนะฉันน่ะเป็นผู้หญิงนะและยังต้องมารวมกับผู้ชายอย่างคุณน่ะ จะมีใครที่ไหนเขาทำแบบนี้ เฮ้ยถ้าไม่จำเป็นน่ะฉันไม่ยอมทำแบบนี้แน่ๆใครมารู้เข้าฉันต่างหากที่จะเป็นคนเสียหาย
เอาแล้วถ้าไม่มานอนในนี้คุณจะไปนอนข้างนอกหรือไง
ฉันเป็นผู้หญิงนะ
ผมก็ไม่เคยว่าคุณเป็นผู้ชายสักหน่อยนี่
แล้วคุณจะให้ฉันไปนอนข้างนอกยุงก็กัดฉันตายนะสิ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็อย่าบ่นดิ แล้วคุณน่ะอย่ามาทำอะไรผมตอนหลับนะ
บ้านะสิใครเขาจะไปทำอะไรคุณเพ้อเจ้อ
ว่าได้เหรอ
คุณต่างหากที่อยากมาทำอะไรฉันนะฉันเอาคุณตายแน่ๆ
อันนี้เอาหมอนข้างมากันไว้อะโอเคไหม
อืม ฮะ ที่นี่ที่ไหนกันนะ แล้วทำไมมันถึงได้มีแต่เมฆหมอกล่ะ นี่ คุณเป็นใครน่ะ
แกไม่ต้องรู้หรอกว่าข้าเป็นใคร แต่ว่าตอนนี้ เอ็งรู้เอาไว้เถอะ ข้าจะมารับตัวของเอ็งเอาไปบูชายัน
ไม่นะไม่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
หนีข้าไม่พ้นหรอก มานี่ เจ้าไปกับข้า
อย่า
มา
เข้ามานะไม่ ฉันจะชกหน้าของคุณจริงๆด้วยอ่ะอย่านี่ไง
โอ๊ย นี่คุณจะบ้าหรือไงเนี่ยฮะนี่ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ บอกให้ตื่นไงโอ้โหชกเข้ามาที่ตาผมเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไรกันนะคุณนี่คุณจะทำอะไรฉันนะคะ
ผมจะทำอะไรคุณเล่าคุณนั่งหาวกำปั้นมาชกหน้าผมอ่ะ
ฮะฉันเนี่ยนะ
ใช่อะดิจุดตะเกียงดูเลย เนี่ยเห็นไหม
อุ๊ย
โอ้โหเห็นไหมเนี่ยแดงเลยอะบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณ ฝันอะไรเนี่ยถึงได้ชกเข้ามาที่เบ้าตาของผมอะฮะถ้าตาแตกขึ้นมาใครจะรับผิดชอบอะ
ฉัน คือ
บ้าจริงๆเชียว
เจ็บมากไหมคุณ
เจ็บสิถามได้อะ
ฉัน ไม่ได้ตั้งใจอ่ะขอโทษนะพอดีว่าฉันฝันอ่ะว่าจะมีคนจับฉันไปบูชายัน
โถ่เอ้ยใครเขาจะบ้ามาจับคุณไปบูชายันนะฮะ
โอ้ยในฝันนี่เข้าใจไหมฉันหมายถึงว่าในฝันฉันฝันว่ามีคนมาจับตัวฉันไปบูชายันและฉันก็ตกใจก็เลยชกเขาอ่ะ
อ๋อแล้วคุณหัวเราะชอบใจทำไมกันนะฮะ
ก็ในฝันเพราะฉันชกเขาได้อ่ะฉันก็ดีใจนะสิก็เลยหัวเราะด้วยความสะใจแต่ว่าฉันไม่ได้หัวเราะเยาะคุณนะ คุณฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไหว้ล่ะ
เออช่างเหอะ โอ้ยเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวตอนเช้าฉันจะหาผ้าเย็นๆชุบน้ำมาซับที่เบ้าตาของคุณให้นะ
โอ้ไม่ต้องหรอกกว่าจะเช้าป่านนั้นคงหายพอดีอ่ะ นอนเถอะ
นี่คุณยังจะนอนหลับอีกเหรอ
ก็ถ้านอนไม่หลับแล้วจะให้ผมนั่งทำอะไรอ่ะ นอนหลับไม่หลับก็ล้มตัวลงนอนไปก่อนเดี๋ยวมันก็หลับเองล่ะ โอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลย จะซวยเลยนักหนาเนี่ย เซ็ง
โถ่ยบ้าจริงๆเชียว เราทำลงไปได้ยังไงกันนะ ฝันละเมอจนเอาบัตรไปชกเบ้าตาเขา อายจัง นี่ถ้านายคนนี้เขาเอาไปเล่าให้ใครฟังนะ เราจะต้องอายเขาแน่ๆเลย โธ่ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเวลาที่เรานอนหลับเราจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ ก็คนนอนหลับนี่เนอะ บ้าจริงๆเลย อีสาเอ้ยขายขี้หน้าเขาหมดเพราะไอ้ขบวนการค้ายานี่แหละที่ทำให้เราต้องมานอนกับนายคนนี้ อีกครั้นจะออกไปข้างนอกยุงก็กัด ตอนนี้ง่วงก็ง่วง ก็เลยไม่กล้านอนหลับ ไม่รู้ว่าถ้าหลับไปแล้วเราจะสร้างวีรกรรมอะไรกับเขาอีก ไม่เอาดีกว่าเราจะต้องไม่หลับไม่หลับไม่หลับ แต่ว่า มันทรมานจังเลยอ่ะ โอ๊ยไม่เอาไม่หลับไม่หลับ เราจะต้องไม่หลับ เราจะต้องไม่
คุณคะ
ใครเสียงใครนะ
เสียงฉันเอง
หันหน้ามานี่สิคะ แล้วคุณจะเห็นพวกฉัน ว่าฉันน่ะสวยขนาดไหน หันมาสิคะ หันมาสิ
ผมหันหน้ามาละ นี่พวกเธอ
เป็นไงคะ ชอบไหมคะ
ชอบมะ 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 หุ่นแบบเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย อก34 เอว25ชอบมะ ชอบมะ ชอบมะ
มาสิคะ มาสิ เดินเข้ามาสิคะ พวกเราจะพาไปอาบน้ำ
ว้าว นี่พวกเธอ จะพาผมไปอาบน้ำด้วยอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ ไม่เห็นหรือยังไงนะ ว่าฉันสองคนน่ะ ใส่ชุดบิกินี่สีสดใส เขาก็ต้องไปอาบน้ำสิคะ มาสิคะ คุณอยากจะจับตรงไหน อยากจะจูบ อยากจะหอมตรงไหน ก็เชิญเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
ค่ หอมสิคะ หอมตรงนี้ หอมเลยค่ะ
ว้าว หอมเหรอ โอ้ชื่นใจ
ฮะ ฮะฮะนี่คุณอี อะไรเนี่ยนี่คุณหยุดเลยนะคุณ
ว้าวหอม หวาน
เอ้ย
ซาบซ่า
ฮะซาบซ่านอย่างนั้นเหรอมันต้องโดนอีกข้าง นี่นะ
โอ๊ย
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
อะไรของคุณเนี่ยบ้าหรือยังไงอ่ะ ผมเจ็บนะ โอ้ย
สมน้ำหน้า
ตบเข้ามาที่หน้าของผมอะไรกันอ่ะ เมื่อกี้ก็ชกเขาที่เบ้าตาผมแล้วคราวนี้มาตบแก้มผมอีกโถ่สวยจริงๆเลย <laughs> คราวนี้ฝันอะไรอีกอ่ะ อย่าบอกนะว่าฝันเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วจะแข่งวอลเลย์บอลอยู่อ่ะ
ฉันไม่ได้ฝัน
เอ้าไม่ได้ฝันแล้วตบหน้าผมทำไมอ่ะหรือว่าแกล้งผมเหรอ
ฉันไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งแล้วมาตบหน้าผมแบบนี้มันหมายความว่าไงบ้าปะเนี่ย
ฟังให้ดีนะในลาโง่ฉันไม่ได้ฝันไม่ได้แกล้งแต่คุณนั่นแหละที่ฝันฝันว่าอะไรฮะถึงได้มาลวนลามฉันแบบเนี้ย
ผมฝันอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิคุณเอามือมาลูบคลำตามตัวของฉันหรือก็กอดฉันแถมยังหอมแก้มของฉันอีกด้วยอ่ะ
เฮ้ย
หรือว่าคุณแกล้งฮะบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าคุณแกล้งฉันใช่ไหมคุณไม่ได้ฝันจริงๆใช่ไหม
ผมฝันจริงๆก็
แล้วฝันบ้าอะไรแบบเนี้ย
คือผมฝันว่ามีสาวๆในชุดบิกินี่มายืนคุยกับผมอ่ะ
ฝันทุเรศ
เอ้าคุณก็นี่มันความฝันนะ
ก็ใช่ฉันไม่ได้เถียงนี่ว่ามันไม่ใช่ความฝันแต่ความฝันของคุณมันทุเรศ
ทุเรศยังไงอะฮะไหนว่ามาสิ
ก็ฝันลามกไงล่ะ
มันลามกตรงไหนอะฮะผมถามหน่อยสิก็สาวๆใส่ชุดน่ารักน่ารักแบบเนี้ยในความเป็นจริงบรรดาผู้หญิงเขาใส่ชุดแบบนี้มาเล่นน้ำทะเลกันทั้งนั้นน่ะ มีแต่คุณนี่แหละที่ใส่กับเขาไม่ได้เพราะว่าใส่แล้วมันจะไม่น่าดู ตัวเองไม่ชอบนะมาบอกคนอื่นว่าเขาลามกแล้วนี่ถามหน่อยนี่มันคือความฝันแล้วใครบ้างที่สามารถบังคับความฝันตัวเองได้อะฮะถามหน่อยสิคุณบังคับได้ไหม ว่าคืนนั้นคืนนี้ต้องฝันแบบนั้นแบบนี้บ้างอะ
บ้าใครที่ไหนเขาจะบังคับได้ถามโง่ๆ
มันก็นั่นนะสิแล้วแบบเนี้ยจะมาว่าผมได้ไงอ่ะ
คุณจะฝันอะไรมันก็เรื่องของคุณแต่ทำไมจะต้องมาทำแบบนี้กับฉัน
โอ้ยง่วงเลยก็นอนไม่ได้ตกลงคืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ย
คุณก็ไม่ต้องนอนสิ
บ้ากันไปใหญ่แล้วคนง่วงจะตายอยู่แล้วแล้วนี่ก็เพิ่งจะตีหนึ่ง โอ้ยจะบ้าตายเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอคนบ้าเลยก็ไม่รู้เที่ยวมาห้ามคนอื่นไม่ให้นอน
ถ้าคุณนอนแล้วเกิดฝันบ้าฝันบอแบบเมื่อกี้นี่อีกฉันจะไม่แย่เหรอฮะ
โถคุณ ผมว่าผมก็คงไม่ฝันไม่ลงแล้วล่ะมั้ง
ว่าได้อย่างนั้นเหรอ
ครั้งแรกคุณฝันก็ชกเป้าตาผมเจ็บไม่หายเลยพอครั้งที่สองผมฝันก็โดนคุณตบเข้าหน้านี่ยังแสบอยู่เลยเนี่ย โอ้ยผมคงไม่ฝันอีกแล้วอ่ะ โอ้ยง่วงจะตายอยู่แล้วอ่ะ
บ้าจริงๆเชียว คิดเหรอว่าเราไม่ง่วง เราก็ง่วงกันนั่นแหละแต่เราก็ไม่กล้านอน อย่าว่าแต่คุณเลยนะ ฉันเองก็กลัวตัวฉันเองเหมือนกัน ถ้าครั้งนี้เป็นฉันนอนฝันล่ะ โธ่ ไม่อยากจะคิด ดีนะว่าเมื่อกี้นี้ที่เราฝัน ว่าเราโดนจับตัวไปบูชายัญ และถ้าครั้งนี้เรานอนหลับ แล้วเราฝันว่าเจอชายหนุ่มรูปหล่อเขาล่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่ เราจะต้องไม่หลับ เราจะหลับไม่ได้ ง่วงจังเลยแต่เราจะต้องไม่หลับเราจะต้องไม่หลับเราต้องไม่หลับ
ง่วงจัง
นี่คุณห้ามหลับเลยนะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ง่วงนะคุณก็นั่งเฝ้าผมหลับไปก็แล้วกันผมขอนอนก่อนนะง่วงจริงๆถ้าเกิดผมฝันอีกคุณก็จัดการผมได้เลย แต่ว่าคุณต้องปลุกผมก่อนนะห้ามลงไม้ลงมือก่อนนะเข้าใจไหม โอ้ยผมนอนแล้ว
เอาคุณ เดี๋ยวก่อนสิ บ้าจริงๆเชียว เล่นนอนก่อนแบบเนี้ย แล้วเราล่ะ เราเองก็ง่วงเหมือนกันนะ ง่วง อุ๊ย เจ้าหมาน้อยน่ารักจังเลย จะมาจากไหนกันนะ น่ารักจังขนสีขาวปุกปุยตัวอ้วนพีทีเดียว
พี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดของน้องสายังไงล่ะ
จริงเหรอคะพี่รังแตน
ใช่จริง
อุ้ยสองตัวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดียวเท่านั้น
อ้าวแล้วอีกตัวพี่รังแตนจะเอาไปให้ใครเหรอคะตัวนั้นก็น่ารักนะคะสีน้ำตาลขนปุยตัวอ้วนพีเหมือนกันเลย
สองตัวเนี้ยมันเป็นลูกสุนัขคอกเดียวกันตัวผู้ทั้งคู่พี่ซื้อมาฝากน้องสาส่วนตัวเนี้ยพี่จะเอาไปฝากน้องพงเขา
อุ้ยไม่เอาค่ะสาขอทั้งสองตัวเลยนะคะมันจะได้เป็นเพื่อนกัน
อ้าวแล้วน้องพงล่ะเขาจะเอาของขวัญที่ไหนละจ๊ะ
พี่รังแตนก็ไปหามาให้เขาใหม่สิคะสองตัวเนี้ยสาขอทั้งสองตัวเลยนะคะนะคะนะคะ
แหม น้องสาเนี่ยทำไมถึงได้เป็นคนแบบนี้ล่ะ
นะคะนะคะนะสาอยากได้ทั้งสองตัวเลยอ่ะ
น้องสาเนี่ยก็ได้ก็ได้
<laughs> ขอบคุณนะคะสาขอบคุณพี่รังแตนมากๆเลยนะคะสาจะดูแลเจ้าสองตัวเนี้ยอย่างดีเลยทีเดียวละค่ะสาจะนอนกอดทุกคืนเลยค่ะ น่ารักจังเลย <laughs>
เอ๊ะทำไมถึงได้เงียบแบบนี้นะ สงสัยยังไม่ตื่นละมั้ง เมื่อวานเนี่ยเดินเท้ามาทั้งวันคงจะเหนื่อย ครู ยังไม่ตื่นจริงๆด้วย เอ๊ะหรือว่าตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าออกไปเดินเล่กันมา ก็ไม่เห็นนะ งั้นเราเปิดประตูกระท่อเข้าไปเลยดีกว่า นั่งอ่ะนอนกันอยู่ในมุ้งอ้าวทำไมมุ้งมันถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามุ้งไหม้อ่ะ <laughs> ก็แบบนี้แหละคนที่เขาไม่เคยนอนมุ้งจุดตะเกียงอยู่เป็นแบบนี้ทุกคน ไฟตะเกียงไหม้มุ้ง พ่อนมแม่หนู โคจะเหนื่อยอย่างที่จ่าพูดไอ้เจี๊ยนอนกันเงี้ยเชียโคจะเพียด่ะอากาศที่นี่ก็ดีซะด้วยนะน่านอน ผมจะเลิกโม้ขึ้นนะจ่านะ เอาละผมเริ่มโม้ขึ้นแล้วจ่าโอ้ย เว้ยตายแล้ว จ่าคุณสองคนเนี่ยเขาเป็นแฟนกันอย่างนั้นเหรอไหนว่า ไม่ใช่แฟนกันหรอก ไม่กินเส้นกันซะด้วยซ้ำแต่ว่า ผ้าที่เราเห็นตัวหน้าเนี่ยเหมือนว่าคุณสองคนเนี่ยเขากีเซกานะ พนม แม่หนู
เออค่ะ
แม่หนู
ค่ะ เออเช้าแล้วเหรอคะ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
อ๋อเช้าแล้วเหรอครับผมยังง่วงอยู่เลย
ลุงว่านะลุกขึ้นมาทานอาหารเช้ากันก่อนเถอะแล้วหลังจากนั้นจะนอนต่อก็เชิญนอนต่อได้ตามสบาย งั้นลุงกับเหล่าเฟยเดินออกไปรอที่นอกกระท่อมก่อนนะอ่ะไปไปไปเหล่าเฟย เราไปอยู่ข้างนอกกันเถอะไป ลือตาขึ้นมาแล้วโค
ฮะอ้า
<laughs> ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ กวีวัธน์ กฤตปภาณ ขอเชิญติดตามรับฟังรามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานรามัญการละคร โดยการกดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการผลิตผลงานใหม่ๆเรื่องใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ รามัญการละครต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ